สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันนะคะกับเซลล์หม่ำนะคะโตโยต้าโคราชหนึ่งเก้าแปดแปดนะคะ วันนี้นะคะจะพามาดูรถนะคะในรุ่นของตัว Cab นะคะ Z Edition นะคะ ในรุ่นของตัวคันนี้นะคะจะเป็นในสเปคของตัว Entry นะคะ เครื่องยนต์ สองพันสี่ นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะเราจัดแต่งนะคะให้ลูกค้าเนาะก็โดยการเปลี่ยนกระจังหน้านะคะ ตัวนี้กระจังหน้าจะเป็นทาโคม่านะคะ แล้วก็ มาพร้อมกับตัว ล้อนะคะ ล้อตัวนี้จะเป็นล้อเดิมนะคะ เป็นล้ออัลลอยนะคะ อ่าล้ออัลลอยเนาะแล้วก็จัดแต่งด้วย รองมือจับนะคะ ลายเคปล่าให้ลูกค้านะคะ อ่าแล้วก็จะมาพร้อมกับซุ้มล้อนะคะ ดูโดดเด่นนะคะ ก็รถก็จะดูแบบอ่าเป็น ออกบึกบึนขึ้นนิดหนึ่งนะคะ จากตัวที่มันเป็นตัว Z เนาะแต่ก็มองดูแล้วคือมันมีมิติมากขึ้นนะคะ แล้วก็เราเสริมด้วยกันชนท้ายนะคะ ตัวนี้ กันชนท้ายนะคะ อ่า แล้วก็ในส่วนของตัวภายในนะคะ ในรุ่นของ Entry โอเค อันนี้จะเป็นในส่วนของตัวกระบะนะคะ กระบะตัวนี้เราก็ติดตั้งให้ลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็ พื้นที่การใช้งานนะคะ กว้างนะคะ สำหรับภายในนะคะ ในรุ่นของตัว Entry นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าออปชันที่มันมีมาจะเป็นอะไรบ้างนะคะ อันนี้จะเป็นกุญแจนะคะ แล้วก็สามารถพับเก็บได้ด้วยนะคะ ระบบกระจกนะคะก็จะเป็นไฟฟ้านะคะ ขึ้นลงออโต้ด้วยนะคะ ในรุ่นของตัว Entry นะคะ รุ่นเริ่มต้นแต่ออปชันที่ได้มาก็คือว่า ครบครันนะคะ ในส่วนของหน้าจอนะคะ ชุดเครื่องเสียงนะคะ เรามาพร้อมกับจอนะคะ เราก็สามารถเชื่อมต่อกับ Apple CarPlay ได้นะคะ Android Auto ได้นะคะ แล้วก็เกียร์นะคะ หก จังหวะตัวนี้ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ชุดเครื่องเสียงเนี่ยก็คือสามารถเชื่อมโทรศัพท์มือถือได้ด้วยนะคะ โอเคสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นสองพัน เท่านั้นนะคะ โปรโมชั่นช่วงนี้ก็มีโปรฟรีดาวน์ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่ สนใจรถนะคะ หรือว่ายังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะดูเป็นรุ่นไหน หรือว่าอยากรู้เงื่อนไขการออกยังไงก็สามารถทักติดต่อหาหม่ำได้เลยนะคะ เดี๋ยวหม่ำจะทิ้ง เบอร์โทรช่องทางติดต่อให้ในใต้คลิปนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ